สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ถูกหวยรวยรวยเงินรับเงินปังปังค่ะท่านผู้ชมถูกทั้งครอบครัว ถูกทั้งครอบครัวเนาะค่ะท่านผู้ชมหวยใครเข้าบ้างหวยใครเข้าบ้างนะคะ หวยแม่วาลีอุ้ยบอกมากขนลุกเพิ่นให้ ลงวันนี้ลงคลิปเช้านี้นะเช้าวันที่หนึ่งเนาะ รีบลงคลิปเลยมีหกสองกับเก้าเจ็ดตรงตรงถูกสี่งวดแล้วแม่วาลีโอ้ยพ่อเพิ่นสาดเห็นนอนอหวยแม่วาลีผู้ใดสิได้เบิ่งบ่นอเนาะหนุ่มไหมใครถูกบ้างหวยพ่อ ลืมสรุปให้ดู หวยพ่อน้อย คนล่างซ่องล่างซ่อง ที่ไพ่เอากับพหัสมือนั่นสี่เก้าเจ็ดเป็นซื้อลอตเตอรี่หวังถูกหวังถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะสี่เก้าเจ็ดตัวเดียวเออแล้วก็หวยบ้านกุดแฮหกเก้าเจ็ดคนก็ซื้อบนล่างอยู่แล้วใช่ไหมคะหวยเพิ่นเคยถูกตะบนเนาะ เจ๊แดงว่าแล้วซื้อหกกับได้เงินแน่นอน หวยพหัสชาแนล หก เจ็ดศูนย์เพิ่นถูกทั้งล่างทั้งบนแล้วก็เก้าเจ็ดโอ้ยพหัสเขาทั้งล่างทั้งบนได้หลายแสนค่ะท่านผู้ชมเดือนสกาวก็ได้แสนกว่าเนาะแสนกว่า เงินเขา หาแสนประมาณนั่นแหละค่ะท่านผู้ชม หวยยายน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าใครจะเข้าบ้างเนาะ หวยคุณกัญญาก็เข้าค่ะคุณกัญญาให้เก้าสามสามเก้าห้าสามสามห้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าโทรศัพท์ไว้ก่อนนะคะอย่าเพิ่งรับ อย่าเพิ่งโทรมาเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าล่างถูกตรงๆเลยคุณกัญญาให้ล่างเก้ากับห้าเนาะข้างบนให้หนึ่งกับสองแต่ศูนย์น่ะวิ หลักร้อยเออท่านให้ศูนย์สองอยู่นะศูนย์หนึ่งอยู่นะข้างบนนะ เออคุณกัญญา แล้วก็หวย อาจารย์ทองกองสลากไม่ติดติดแต่วิ่งแปดกับเก้านะคะหวยพ่อทินก็ไม่ถูกหวยแม่น้อยก็ไม่ถูกหวยคนโคราชก็ไม่ถูกหวยเล็กสายสี่ก็ไม่ถูกถูกแต่ เอ้ วิ่งหกไม่ถูกเนาะ หวยพ่อน้อยก็ไม่ถูก เนาะ หวยปู่ รังสรรค์พลาดแต้มหนึ่งหกเก้าเนาะ หกเก้าพลาดงวดนี้พลาดค่ะท่านผู้ชม จันทองกองสลากวิ่งแปดกับเก้าก็ถือว่าถูกมีถูกคุณกัญญาล่างตรงๆแล้วก็ ไอ้ บ้านกุดแฮ แล้วก็หวยพหัสชาแนลทำถูกทั้งบนทั้งล่างแล้วก็หวยพ่อ พ่อจำพ่อพ่อเข้าทรงเดี๋ยวจะไปตามให้งวดหน้าหวยแม่วาลี เออหวยคนโคราชไม่ถูกหวยแม่น้อยไม่ถูก หวยปู่สี่ศูนย์ไม่ถูกเก้าเจ็ดงวดก่อนน่ะท่านให้เนอะถ้าปู่สี่ศูนย์ให้คิดว่าตัวเด่นมากไปถ่ายคลิปอ่ะวันนั้นก็เอาดูเก้าเจ็ดเมื่อเลอเลย คิดว่า มันสิบอกน้ำกลบอกปูปูไปมาเก่าหาจังได้คิดว่าอยู่โอ้เนาะคิดว่ามันมาออกงวดนี้ แต่หวยพ่อพรมันดุง ถูกโอ้ยเนาะ ถูกทุกเจ้าเลยหวยพ่อบอลบ้านดุงตัดให้แค่ สองหกสามหกเก้าหกสองเจ็ดสามเจ็ดเก้าเจ็ดตรงตรง พ่อพ่อเอ้ยโทรมาอีกนะคะ แล้วก็หวยลูกสาวยายน้อยไม่มีมีแต่เก้าศูนย์กับสี่ศูนย์เนาะเจ็ดศูนย์ไม่มี อืม หวยใครถูกอีก อุ้ยเจ๊แดงพุ่นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเมื่อเช้าในคลิปของคลิปของแม่วาลีเนาะโทรหาท่านเบอร์โทรท่านเลยหกเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าอะไรนี่แหละ โอ้ยหวยปู่รังสรรค์หลานก็ไม่ถูกนะคะ อ้าว หวยปู่ หวยใครดับเก้าเนี่ยโอ้ยเนาะ หวยใครเนี่ย ให้มาหลักสอง โอ้ยบริสุทธิ์เขียนซื้อไว้ ผู้ใดเนาะ เขียนตะเลขไว้เออ หลักสิบหน่วยศูนย์ไม่มา ของผู้ใด เจ๊แดง โอ้ย บ่มาจังใด มันมาอยู่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบอร์เบอร์เบอร์บัญชีปู่ ปู่วัดกุดแห่นะคะ เบอร์บัญชีวัดกุดแห่ เดี๋ยวเอาให้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเอาให้ค่ะ ใครสนใจพระรัฐธรรมนูญนะคะเดี๋ยวขึ้นให้หน้าจอพระรัฐธรรมนูญศูนย์ แปด สอง เก้า เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด อุ้ยไม่ใช่ เบอร์โทร ไม่ใช่ พระรัฐธรรมนูญ ไทยพาณิชย์ หก สอง แปด สอง หก หก ศูนย์ หก หนึ่ง สี่เอ้ยเว้าผิดค่ะท่านผู้ชมเนาะ โอนบัญชีสร้างวัดน้ำปูได้ค่ะโอ้ยขึ้นเบอร์บัญชีคลิปก่อนเจ๊แดงก็ขึ้นเบอร์บัญชีให้ทั้งช่องแป้งไลลาและก็ช่องเจ๊แดงคนเดิมหาดูได้นะคะในคลิป ไอ้หวยบ้านกุดแห่นะคะ เจ๊แดงขึ้นหน้าจอให้เลยถ้าใครไม่มีเดี๋ยวคลิปนี้เจ๊แดงก็ ถูกหวยแล้วมาซื้อครีมกับเจ๊แดงดีกว่าครีมหน้าขาวหน้าสวยหน้าเด้งเนาะค่ะหน้าแลผิวมันจะดูอ่อนกว่าวัยผิวมันจะมีน้ำอุ้มอย่าเฝ้าโทรมาค่ะเฝ้าโทรมาเอาลองรับสายเบิ่งดูโทรมาเป็นสิบสายละค่ะค่ะสวัสดีค่ะกำลังทำคลิปอัดคลิปถูกบ่ค่ะถูกบ่
บ่หวยก็บ่ถูก
โอ้ยเก้าเจ็ดดังสนั่นวันฟื้น
เอ้ ย
หวยบ้านกุดแฮ
ถือถือบ่เจ๊แดงรถเจ๊แดงถือบ่
ถูกถูกเบิดครอบครัว หวยสูตรพระหัตถ์ก็ถูกหวยบ้านกุดแห่ก็ถูกหวย
ฮะ เออ
อุ้ยหลาย หลายหลายหลายเจ้า
อัน บ้านบ้านนี่มันอันเข้าเจ็ดน่ะมันอันเขาก็เลยบ่ซื้อ
โอ้อันอันเข้าเจ้ากระจายให้อยู่เครื่องหนึ่งเครื่องค่าละมั้ง
อันโทรมาว่าสั่งครีมครีมเท่าไหร่นี่
พันสี่ร้อยสามสิบบาทเก็บปลายทางเนอะค่ะเบอร์ไลน์น่ะศูนย์แปดห้า โอ้ยสูสู
จักชุดนี่ฮอดพัน
ก็ชุดหนึ่งค่ะ มีกลาง night day night cream day cream กลางคืน night cream นี่ลบรอยเหี่ยวย่นสมานให้มันตื้นขึ้นแล้วก็ไม่เหี่ยวไม่ย่น ผิวจะเรียนเรียบเนียนเรียบดูอ่อนกว่าวัยกลางวันนี่เต่งตึงใสกระจ่างเนาะใสกระจ่างลบจุด ฝ้ากระจุดด่างดำ
มันมีมันมี มันมีจักอันตลับมันมีจัก
กลางคืนหนึ่งกลางวันหนึ่งสบู่หนึ่งค่ะ
โอ้มีมีสามอย่าง
จ้ามีสามอย่างเก็บเงินปลายทาง เก็บ
เท่าไหร่ก่อน
หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบบาทค่ะ
โอ้
โอ้ยขายดิบขายดีขี้เมาก็ได้
เจ้
จ้ะจนบ่มีกล่องสิใส่กล่องจนขาดตลาดเออ
โอ้ยเลขอะขายก็บ่ถูก โอ้อย่าว่าเดี๋ยวงวดงวดหลังก่อน
จ้าจ้าเลขบ่ถูกแม่นบ่
เออถามถามราคาเลขก็บ่ถูก <laughs> ถามถามราคาไว้เออ
ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
เออเอ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ
นั่นแหละค่ะท่านผู้ชม สนใจกระทักมาเลย งวดหน้าตามต่อเนาะค่ะอ้าวหวย โอ้ ตามต่อตามต่อ ตามต่อ หวยสูตรพหัส Channel อืมเนาะ หวยปู ห้าเจ็ดแปดเพิ่นก็ได้หกศูนย์เจ็ดบอกงวดใดเนาะนี่เขียนไว้นี่ศูนย์เจ็ด หวยพหัสแน่ๆหวยพหัสถูกค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเจ๊แดงตามต่อ หนึ่งหวยแม่วาลีถูกมาสี่งวดสองตัวบ่พลาดสองหก เก้าเจ็ดแค่นั้นโอ้ยว่ามากขนลุก เดี๋ยวอีกสองสามมือไปหาเพิ่นทำบุญให้เนาะค่ะท่านผู้ชม อืม เนาะ โอ้ย เบิ่งเบิ่ง หวยบ้านกุดแห่งวดหน้าตามต่อเจ๊แดงเชื่อว่าเดือนสกาวกับเจ๊แดงเชื่อว่า ปูน่ะ ปูน่ะ วัดปูต้องถูกเพราะว่าเพิ่นเพิ่นมาเปิดวัดใหม่เพิ่นอยากสร้างภูมิก็อยากสร้างโอ้ยขนลุกค่ะท่านผู้ชมภูมิก็อยากสร้างปู่ก็อยากสร้างเออ แรงอธิษฐานมื้อนั้นไปประมาณร้อยกว่าคนโอ้ยร้อยกว่าคันรถเออคนนี่เป็นพันค่ะเนาะ คนเป็นพัน เจ๊แดงก็วิเคราะห์ อันนี้คนความเป็นมา อืมหวยมงคล หวยมงคลนี่ โอ้ย ล่าง มา มีศูนย์มีสองมีสี่มีเจ็ดก็ออกศูนย์เจ็ด โอ้ยไล่มาบอกเจ๊แดงวัง วัง ใดนี่ ศูนย์หกศูนย์เจ็ดชอบไหม เจ๊แดงก็บอกบอกว่าชอบ อื แต่ว่าซื้อแต่ศูนย์หกศูนย์เจ็ดไม่ได้ซื้อน้ำประหัดประหัดก็บอกฝันว่าเลขกัน ฝันว่าตำรวจถือ ตำรวจมาจับประหัดเจ๊แดงก็เว้าอยู่ไล่สดเดือนสกาวเจ๊แดงก็เว้า อืมฝันว่าเห็นประหัดนี่ ถูกตำรวจคุ้มโตไปจับเลขเพิ่นสิถือบ่ก็คิดอยู่คิดว่าสิซื้อแต่งิดแต่งิดอยู่ค่ะท่านผู้ชม โอ้ยงวดหนาวไหมตามแม่วาลีตามพระหัตถ์ตามปู่ล่างทรงปู่น้อยล่างทรง แล้วก็ว่านกุดแห่ แล้วอีกหลายที่คุณกัญญาเออคุณกัญญาคนบ่เบิงค่ะคุณกัญญางวดก่อนแล้วว่าถูกแต่ว่าหวยท่านจะถูกทุกงวดท่านถูกทุกงวดแต่งวดที่แล้วน่ะพลาด เข้าแต่หลักร้อยงวดนี้คนเลยบ่เข้าเบิงถูกเต็มเต็มค่ะมีสี่คู่เนาะ เก้าเก้าสามห้าสามเก้าเจ็ดห้าเจ็ดนี่สี่คู่แต่ว่ากลับเอามันก็จะเป็นแปดตัวเฉพาะล่างนี่นี่ล่างคือล่างบนคือบนเนาะ อืม กับคนโคราชบ่ถูก อืมหวยอาจารย์ทองกองสลากไม่ถูกอ่าวิ่งถูกแต่วิ่ง พ่อทินก็ไม่ถูก มีพ่อพรบันดุงกับถูกให้มาแค่หกหางเนาะ เพิ่นคัดแล้วเพิ่นเพิ่นไปคัดศูนย์กับเจ็ดเพิ่นไปคัดศูนย์กับแปดออก เลขเพิ่นนี่ศูนย์หกเจ็ดแปดเพิ่นไปคัดศูนย์กับแปดออกมันก็ถือตารางคันซื้อศูนย์หกเจ็ดแปดนี่ กับเพิ่นคัดตัดออกมาให้แล้วนี่ถูกทั้งบนถูกทั้งล่างโอ้ยพ่อพรงวดหน้าขอใหม่เอ้าหลายเจ้าแล้วที่เฮาจะไปตามเนาะค่ะเนาะฟังไว้หวยพ่อพรบันดุงหวยแม่วาลีหวยพระหัตถ์หวยบ้านกุดแฮ แล้วก็หวยอัน จอมปลวกค่ายพระพุทธรูปน่ะ เนาะ ก็เจ้าก็เห็นเก้าเจ็ดอยู่ อ้าวหมดแค่นี้เนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเบอร์โทรเบอร์เบอร์ธนาคารปู่ขึ้นให้หน้าจอ แม่กองสีโทรมาถูกบ่เลขถูกบ่
บ่ถือกแหม่บ่ถือกจักคนมิตรจะผู้หลายๆข่อยว่าเจ้าก็บักกอบติดได้บักกอบติดทั้งบนทั้งล่างบ่แม่นบ่
โอ้ย ครอบครัวค่อยถูกหมดจ้า